สวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตสงครามการเงินในโลกใบนี้ล่าสุดเหมือนจะมีคนประกาศขายระบบสุริยะจักรวาลเพื่อที่จะเอาเงินมาสู้กันในโลกแล้วนะคะ ล้อเล่นนั่นแหละ แต่ก็ล้อเล่นที่มาจาก เรื่องจริงนะ เพราะว่าคลิปนี้ทรายจะมาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับสงครามการเงินในโลกใบนี้ใช่ปะหลักๆเลยก็คือสงครามการเงินระหว่างฝั่งตะวันออกนำโดย Russia และจีนและฝั่งตะวันตกนำโดยสหรัฐอเมริกาและ PPG7 ค่ะ ซึ่งประเด็นหลักของคลิปนี้เราก็จะมาเล่าเรื่อง BRICS Summit ที่เพิ่งจบไปแล้วก็ระบบการเงินที่ Russia เขานำเสนอขึ้นมานะ mBridge ที่บอกว่าจะทำให้ทุกคนเมินหันหลังใส่ดอลลาร์สหรัฐให้หมดเลย แล้วในเมื่อหาข้อมูลนี้ทรายก็เลยไปเจอข้อมูลสนุกๆมาเพิ่มเติมอีกด้วยอย่างเช่นว่าเฮ้ยจีนโดนสงครามการค้าแต่ฆ่าไม่ตายว่ะสามารถที่จะใช้ Mexico เจาะเป็นประตูหลังส่งออกเข้าไปในสหรัฐอเมริกาแบบไม่ต้องเสียภาษีได้ แล้ว Russia เขาก็แสดงความโกรธเกรี้ยวขึ้นมาในโลกใบนี้อย่างไรไม่รู้แต่ว่าไปสั่งฟ้อง Google ปรับเงินมูลค่าแบบ ที่ทรายจะต้องล้อว่า ประกาศขายระบบสุริยะจักรวาลนั่นแหละ และที่นี่คือช่อง Sai Money Monster ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามช่องของ Sai Money Monster สนับสนุนการทำการบ้านข้อมูลเจาะลึกแล้วก็สนุกในสไตล์ของช่องเราได้ที่ QR code นี้ แต่ถ้าใครไม่ได้สะดวกที่จะสแกนสนับสนุนไม่เป็นไรเลย ดูให้จบคุณฟิน Sai ฟิน Sai Money Monster โอเค ก่อนจะไปข่าว BRICS อยากจะไปข่าวนี้ก่อนเลยว่า เฮ้ย Russia จะต้องโกรธสหรัฐขนาดไหนถึงล่าสุดนะคะ Russia สั่งฟ้อง Google ปรับเงินมูลค่าสูงถึง 2.5 ล้าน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 ดอลลาร์สหรัฐก็คือเลข 2.5 ตามด้วยศูนย์อีก 32 ตัว เธอบริษัท Google อ่ะมีมูลค่า 2.12 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เรียกว่าเยอะเยอะมากนะ แต่เทียบกับค่าปรับของ Russia ต่อให้ขาย Google ทิ้ง ก็ไม่พอที่จะจ่ายค่าปรับค่ะ ต่อให้นะขายดาวเคราะห์โลกเลย ดาวเคราะห์โลกดวงนี้เนี่ยก็สามารถทำ GDP ได้แค่ 100 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าขายโลกมาจ่ายค่าปรับก็ไม่พอคงจะต้องขายทั้งระบบสุริยะไปเลยค่ะ เผื่อว่าดวงอาทิตย์มันดวงใหญ่น่าจะขายได้ราคาอยู่เหมือนกัน แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่จำนวนค่าปรับที่ Russia เนี่ยเขาฟ้องแล้วสั่งปรับ Google หรอกนะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าจำนวนเงินนี้มันสะท้อนให้เห็นความโกรธเกรี้ยวของ Russia ที่มีต่อสหรัฐอเมริกาต่างหาก ที่ไหนจะโดนยึดเงินไป 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดน sanction และแถมสหรัฐอเมริกาก็ยังเป็นตัวตั้งตัวตีในการช่วยเหลือยูเครนมารบกับ Russia ซึ่งในคลิปนี้ disclaim ก่อนเลยว่า Sai ไม่ได้บอกว่า Russia เขาทำถูกนะ ซึ่งในความโกรธเกรี้ยวของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ Putin ของ Russia เนี่ยเขาก็ได้แสดงออกมาเป็นทีท่าที่ชัดเจนบนเวทีโลก BRICS Summit ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งถามว่ากลุ่ม BRICS ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เขาเป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่โตเร็วมาก โตแรงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยค่ะ เพราะว่าใน BRICS Summit ล่าสุดเนี่ยนะคะ มีประเทศใหม่อีก 13 ประเทศที่พร้อมจะเข้าร่วมกับกลุ่ม BRICS ค่ะ ในจำนวนนั้นแน่นอนมีประเทศไทย แล้วก็มีอินโดนีเซียด้วย ก็เรียกว่า BRICS โตท่ามกลางภาวะที่โลกฝั่งตะวันตกไม่ว่าจะเป็นบิ๊กเบิ้มของตะวันตกเยอรมนีและอังกฤษนั้นอยู่ในภาวะเศรษฐกิจขาลงค่ะ ซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ Putin ของ Russia เนี่ยเขาพูดบนเวที BRICS เลยนะคะว่าสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินที่ถูกใช้เพื่อตอบโต้ทางการเมือง และสิ่งที่สหรัฐอเมริกาใช้ดอลลาร์สหรัฐทำนั้น คือตัวที่ทำให้ลดทั้งความน่าเชื่อถือและลดทั้งความมั่นคงของดอลลาร์สหรัฐเอง และ Putin ก็ได้นำเสนอ mBridge เป็นรูปแบบระบบการเงินนะคะที่เรียกว่าเป็นหอกข้างแคร่ที่เอาไว้เตรียมแทงดอลลาร์สหรัฐโดยเฉพาะ ซึ่งระบบนี้ค่ะออกแบบให้สมาชิกในกลุ่ม BRICS นะคะใช้ CBDC หรือว่า digital currency ที่ควบคุมโดยธนาคารกลางของแต่ละประเทศ เพื่อที่จะออกสกุลเงินดิจิทัลที่เป็น local currency ของแต่ละประเทศเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำธุรกรรม transaction ข้ามโลกกันได้เลยผ่าน mBridge โดยที่ไม่ต้องมีดอลลาร์สหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะ สิ่งนี้ Putin บอกว่าจะสามารถลดค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมข้ามประเทศได้ถึงปีละหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยที่จะเริ่มไปที่สินค้าประเภท สินค้าโภคภัณฑ์ที่เป็นอาหารโดยเฉพาะธัญพืชก่อนนะคะ เพราะว่าประเทศแถบเอเชียเนี่ยเป็นผู้นำในการผลิตธัญพืชอยู่แล้ว แล้วก็พวกน้ำมันค่ะ เพื่อที่จะลดอิทธิพลจากโลกตะวันตกที่มาทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์พวกนี้มันสูงเกินจริง จุดประสงค์ของการสร้างระบบ mBridge นี้นะคะ ก็เพื่อที่จะสร้าง bypass ที่แปลง่ายๆว่า ข้ามหัวสหรัฐอเมริกาข้ามหัวดอลลาร์สหรัฐไปเลยแบบที่จะทำให้ใครก็ตามที่มาร่วมในกลุ่ม Bridge แล้วเข้าไปอยู่ใน mBridge อะไม่ต้องแคร์อำนาจในการสั่งคว่ำบาตรหรือว่าอำนาจทางการเมืองอะไรใดๆของสหรัฐอเมริกาอีกต่อไป คือพูดง่ายๆว่าเป็นระบบที่ตั้งขึ้นมาเพื่อ dedollarization โดยเฉพาะ ซึ่ง mBridge เป็นเครือข่ายการเงินที่จะสามารถทำให้กลุ่มสมาชิก BRICS นะคะ สามารถที่จะทำธุรกรรมโอนเงินไปทั่วโลกได้ด้วยการ support จาก BIS หรือว่า Bank of International ค่ะ แต่ว่า BIS เขาก็มีข้อแม้นะว่าเขาไม่ได้สามารถที่จะตอบสนอง ทุกๆธุรกรรมของ BRICS ได้ คือ BIS บอกเลยว่าไม่รองรับการแบบให้บริการกับประเทศที่โดน sanction เพราะฉะนั้นใน mBridge ก็เลยยังไม่เห็นธง Russia อยู่ในนั้นนะ ซึ่ง transaction ใน mBridge นะคะ หลักๆแล้วจะถูก back หรือว่าหนุนหลังโดย 1. จีน 2. UAE 3. ฮ่องกง และ 4. Thailand ค่ะ อยู่ในนั้นด้วย ซึ่งแพลตฟอร์มนี้นะคะ ก็จะใช้เทคโนโลยีหนุนหลังที่สำคัญก็คือบล็อกเชนค่ะ เพื่อที่จะได้โปร่งใสด้วย แล้วก็ค่าธรรมเนียมถูกลงด้วย และถ้าเกิดว่าระบบ mBridge นี้สำเร็จสิ่งที่จะได้เห็น แรก ๆ เลยนะ ก็คือ 1. คนที่อยู่ในกลุ่มไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินทำธุรกรรมในระบบ SWIFT อีกแล้ว ระบบ SWIFT ก็คือระบบทำธุรกรรมการเงินจากอเมริกา 2. โลกตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา จะไม่รู้เลยว่าประเทศในกลุ่ม BRICS ที่อยู่ใน mBridge เนี่ยเขาซื้อขายหรือว่าเขาทำธุรกรรมอะไรกัน และ 3. อำนาจทางการเมืองและอำนาจการสั่งคว่ำบาตรการ sanction ของสหรัฐอเมริกาจะไม่ได้เรียกว่าไม่ขลัง แต่เรียกว่าใช้ไม่ได้ละในกลุ่มนี้ สิ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นสหรัฐอเมริกาไม่ปลื้มไม่ปลื้มมากๆอย่างแน่นอน แต่ความจริงก็คือความจริงนะ ถ้าถามว่า เฮ้ย ไม่ว่ามันจะรวมตัวกันใหญ่แค่ไหนจะตั้งใจ dedollarization กันแบบอลังการขนาดไหน ถามว่ามันจะสามารถล้มดอลลาร์สหรัฐอเมริกาให้มันคว่ำไปเลยวันนี้พรุ่งนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าระบบเงินดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกานั้น มันใหญ่มากค่ะ ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาครองสัดส่วนการทำธุรกรรมการเงินในโลกใบนี้ขณะนี้อยู่ที่ 54%ซึ่งใครๆก็ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าข้ามประเทศกัน โดยเฉพาะหลายๆประเทศทั่วโลกนะ ก็จะต้องใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็น reserve currency หรือว่าเงินทุนสำรองของประเทศ เพื่อที่จะทำให้ประเทศมีความมั่นคงอีกด้วย ไทยก็ใช้เยอะด้วย สิ่งนี้แหละที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นมากกว่าสกุลเงิน เพราะดอลลาร์สหรัฐสามารถเป็นอาวุธทางการเงินได้ด้วย ซึ่งใครๆก็ถือดอลลาร์สหรัฐใช่ไหม แต่ดอลลาร์สหรัฐยังไงก็เป็นของสหรัฐอเมริกา ถ้าสหรัฐอเมริกาไม่พอใจอยากจะสั่ง sanction สั่งยึดสั่งอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ภายใต้การควบคุมของสหรัฐอเมริกาไง เรียกว่าถ้าเกิดว่าใครเก็บเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นเงินทุนสำรองเอาไว้เยอะๆ แล้วเกิดแบบโดน sanction ขึ้นมา วิกฤตการเงินเกิดกับประเทศคุณแบบฉับพลันกระทันหันได้เลยนะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดว่ากลุ่ม BRICS ทำสำเร็จขึ้นมาเราจะได้เห็นเม็ดเงินไปอยู่ตรงไหนใครได้อะไรเยอะที่สุด ก็บอกง่ายๆเลยว่าใครนำทีมก็คนนั้นแหละได้เยอะที่สุด ก็คือประเทศจีนใช่ไหมซึ่งจีนเขาเป็นประเทศค้าขาย ไม่ค่อยสนใจอะไรนอกจากการค้าขายเป็นหลักหรอกประเทศจีนอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะหลบเลี่ยงจากระบบดอลลาร์สหรัฐได้เขาก็ปลอดภัยขึ้นในการที่เขาจะแบบค้าขายให้กับโลกใบนี้ได้และที่สำคัญดูชาร์ตนี้นะ นี่คือชาร์ตแสดงการนำเข้าส่งออกของประเทศจีนค่ะ และเราจะสังเกตว่านะ ตั้งแต่สหรัฐอเมริกาเคยประกาศสงครามการค้าใส่จีนไปตั้งแต่ปี 2017-2018 ใช่ไหม แต่ปริมาณการส่งออกค้าขายของจีนกับโลกใบนี้มันไม่ได้สะดุ้งสะเทือนสักเท่าไหร่ นี่คือข้อมูลจากเว็บไซต์ Visual Capitalist นะคะ อันนี้ข้อมูลปี 2022 จะเห็นว่าจีนนำเข้า 2.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่งออก 3.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็แปลว่าการค้าจีนเนี่ยยังเกินดุลมาได้ถึง 657,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ อันนั้นปี 2022 ใครจะบอกว่าโอ้ยข้อมูลเก่า ดูข้อมูลปี 2024 นะคะ คือจีนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะค้าขายแล้วเกินดุลการค้ามาได้สะสมตั้งแต่มกราคม 2024 นะ ก็เห็นไหมมันก็เกินดุลมาทุกเดือนนะจนกระทั่งไปถึงเดือนกันยายน ข้อมูลได้มาแค่นี้นะ ก็คือเกินดุลมาแล้วทั้งหมด 780,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จีนยังขายเก่ง จีนยังขายได้ จีนยังได้กำไรเยอะอยู่เลย แล้วจีนนี่คือบอกเลยว่าเป็นประเทศที่ขายของเก่ง แล้วก็หลบเลี่ยงแบบหลีกลี้อะไรเก่งมากๆเลย แล้วทรายไปเจอข้อมูลตัวเลขอันหนึ่งนะที่บอกว่าสงครามการค้าที่สหรัฐอเมริกาประกาศใส่จีนนั้นถามว่าจีนสะเทือนไหมมันก็สะเทือนแล้วก็สะเทือนเยอะเหมือนกัน แต่ถามว่าหาทางให้ไม่สะเทือนได้ไหมหาได้ โดยการจีนใช้ประเทศ Mexico เป็นประตูหลังค่ะ โดยการส่งสินค้าผ่าน Mexico เข้าสหรัฐอเมริกาแบบไม่ต้องเสียภาษีอะดูรู้ได้ยังไง ก็คือทรายไปสังเกตสะดุดนิดนึงตรงที่ว่า เอ้ย ปีล่าสุดอะมันมีตัวเลขว่า Mexico เป็นคู่ค้าของสหรัฐอเมริกาที่มันใหญ่ขึ้น ส่งออกอะไรวะ ก็เลยเข้าไปเปิดดู แล้วก็พบอย่างนี้ค่ะว่า ข้อมูลจาก US Congressional Research Service นะคะ บอกว่าปี 2023 Mexico ส่งออกสินค้าไปให้สหรัฐอเมริกามูลค่า 475,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตัวเลขนี้มันเยอะกว่าปีก่อนหน้าก็คือเยอะกว่าปี 2022 มากถึง 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนประเทศจีนส่งออกสินค้าไปให้สหรัฐอเมริกาในปี 2023 427,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มันน้อยลง น้อยกว่าปีก่อนหน้าก็คือปี 2022 ไปประมาณ 110,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วก็ในปี 2024 Mexico ส่งออกสินค้าไปให้สหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นอีกถึง 5.8% เรียกว่าเพิ่มขึ้นตามความรุนแรงในสถานการณ์สงครามการค้าสหรัฐกับจีนเลยค่ะ ซึ่ง BBC รายงานวิธีการที่บริษัทจีนนะคะสามารถใช้ Mexico เป็นประตูหลังส่งออกไปสหรัฐอเมริกาได้แบบนี้นะคะว่าก็คือจีนเนี่ยถ้าเกิดว่าส่งสินค้าไปที่ Mexico แล้วก็เอาไปแปรรูปหรือว่าเพิ่มมูลค่า แล้วเปลี่ยนให้มันเปลี่ยนแบบเปลี่ยน category ของสินค้าไปเลยอย่างเช่นนะส่งไม้กระดานไปแล้วเอาไปเปลี่ยนเป็นโต๊ะที่ Mexico แล้วสามารถประทับตาไว้ว่าเป็น made in Mexico แค่นี้ก็โอเคค่ะ ซึ่งมาดูชาร์ตนี้เราจะเห็นความเกี่ยวเนื่องที่ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือเรือสินค้าที่ส่งจากจีนไป Mexico จะเห็นว่าเส้นสีชมพูบนสุดนี้นะคะ ก็คือเรือสินค้าที่ออกจากจีนไป Mexico เนี่ยมันมากกว่าปี 2023 เส้นสีส้มถึง 22%และสูงกว่าของปี 2022 เส้นสีเขียวถึง 3.3% ในขณะที่เรือที่ส่งจากจีนตรงไปสหรัฐอเมริกาเขาลดลงค่ะ ซึ่งก็มีรายงานในเว็บไซต์ของ China Daily เลยนะคะว่า Mexico กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญสำหรับการส่งออกของจีนเลย แล้วสิ่งนี้ก็ทำให้ FDI Foreign Direct Investment หรือว่าเงินลงทุนโดยตรงจากจีนมาลง Mexico เนี่ยในปี 2023 สูงถึง 3,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมันสูงขึ้นกว่า 10 ปีที่ผ่านมาแบบสูงขึ้นแบบแปลกๆนั่นเอง กลับมาที่ระบบ mBridge ถามว่าเราจะได้เห็น mBridge แบบเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ mBridge มีความคืบหน้าแล้วก็มีการก้าวหน้าค่ะ ซึ่งถามว่ามีใครใช้ mBridge แล้วบ้างเท่าที่ Sai หามาได้นะคะ ก็มี UAE เมื่อมกราคมที่ผ่านมาประกาศความสำเร็จในการโอนเงินผ่านระบบ mBridge มูลค่าสูงถึง 13.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ฮ่องกงได้ออก RMB CBDC แล้วนะคะ แบบพร้อมใช้เลย HSBC ธนาคารที่ back โดยอังกฤษค่ะ ได้เข้าร่วมกับระบบ SIPS ระบบ SIP คืออะไร ระบบ SIP เหมือน SWIFT แต่ SIP เป็นของจีนค่ะ นั่นแปลว่า HSBC เนี่ยเขาได้กระจายความเสี่ยงไปแล้วนะคะ ว่าถ้าวันไหนก็ตามสหรัฐอเมริกาหรือว่าดอลลาร์สหรัฐเกิดไม่รอด HSBC ก็จะยังสามารถทำธุรกรรมการเงินได้ปกติกับระบบที่ใช้เงินหยวนค่ะ คือคำว่าโลกหลากขั้วเนี่ยมันมาแน่ๆอยู่แล้ว ถ้าให้ Sai ตีความจากข้อมูลชุดนี้ที่ Sai เป็นคนหามา Sai ต้องจะแปลว่าโลกมันเอียงไปฝั่งตะวันออก เงินก็เช่นกัน แต่อย่าลืมนะว่า Sai คนเดียวเนี่ยอาจจะหาข้อมูลมาได้ไม่ครบใช่ปะถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่มันอาจจะเป็นตัวแปรที่มันสำคัญสำคัญกว่านี้ เม้นมาบอกกันได้ เดี๋ยว Sai ว่าจะลองไปเช็คดูว่าที่ประกาศขายระบบสุริยะมันขายออกหรือยังด้วย แซว บางเรื่องก็ล้อเล่นนะ